สวัสดีครับ วันนี้พามาดูตัว walkietalkie ขนาดเล็กนะครับ หรือวิทยุสื่อสารนะครับ เอาไว้ใช้ในบ้าน ใช้ในสวนเล็กๆนะครับได้นะครับ สเปคมันเนี่ยนะครับบอกว่าระยะส่งเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยทดลองพื้นที่โล่งประมาณ ห้าร้อย เมตรนะได้ยินชัดเจนนะครับ ตัวนี้เบามากเลยนะครับ น้ำหนักประมาณ น่าจะประมาณสอง สองขีด ขีดเดียว <laughs> ไม่รู้กี่กรัมนะ นะฮะ จะมีจะมีปุ่มแค่สามปุ่มเองนะครับ ปุ่มเปิดแล้วก็เปลี่ยนช่องนะครับอ่าแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะมีอยู่ อ่าเบาเสียงเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มกดพูดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จอยู่ข้างๆนะครับ เป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีไมค์ มีพอร์ตไมค์กับหูฟังนะครับ โอเค ตัวนี้ไม่มี station charge นะครับ ต้องชาร์จผ่าน ยู เอส บี เท่านั้นนะครับ วิธีใช้งานนะครับไม่ง่ายเลยครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บกดค้าง
Power on. Sixteen.
อ่ามันจะบอก สิบหก นะฮะ ก็คือช่อง สิบหก นะครับ เวลาเปลี่ยนช่องก็กดตรงนี้ฮะ Channel บวกลบ
One,
ช่องหนึ่ง
two,
อ่า
one, sixteen.
โอเคนะครับ ทีนี้เวลาเราจะล็อกนะครับ การเปลี่ยนช่องโดยไม่ตั้งใจนะ ก็กดปุ่ม เบาเสียงค้างไว้นะครับ มันจะดังปิด อ่า ทีนี้เราก็เปลี่ยนช่องไม่ได้ละ
Sixteen, sixteen.
นะครับ อ่า เปิดอีกเครื่องขึ้นมา
Power on. Sixteen.
อ่า สิบหก คือช่อง สิบหก ช่องเดียวกันนะครับ ลองพูดดู ทดสอบ อ่า มีไฟบอก state มีไฟ status บอกด้วยนะครับ สีเขียวสีแดงนะครับ อ่า เห็นไหมนะครับ เวลาพูดจะเป็นสีแดง คนรับก็จะเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ผมลองใช้งานทั้งวันเนี่ยฮะ ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับ แบตเตอรี่ นะค่อนข้างทนเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะฮะ เครื่องนึงประมาณ สองถึงสามร้อย บาทเองนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นวิทยุสื่อสารขนาดเล็ก ระยะส่งไม่ได้ไกลนะกำลังวัตต์เนี่ย ในสเปคบอกแค่ ในสเปคบอกว่า ยี่สิบ วัตต์นะครับ ความถี่ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ ใครที่จะเอาไปเฝ้าไร่เฝ้านานะครับ ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ